อัปเดตข่าวสั้นๆสำหรับโควิด สิบเก้า นะฮะที่มันกลายพันธุ์ใหม่ท่านผู้ชมนะฮะข้อมูลนี้ผมอ้างอิงมาจากดรอนันต์จงแก้ววัฒนาเขาเป็นนักไวรัสวิทยาท่านผู้ชมเขาโพสต์ Facebook ไว้อย่างนี้ข่าวแรกของปีเนี่ยนะฮะก็เจ้าไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยแหละมันเกิดการกลายพันธุ์และเกิดคลัสเตอร์เล็กๆขึ้นในฝรั่งเศสชื่อว่า B จุด หนึ่งหกสี่ศูนย์จุดหนึ่ง ท่านผู้ชมนะฮะเขาเชื่อว่าไอ้เจ้าเชื้อตัวนี้ที่มันกลายพันธุ์เนี่ยท่านผู้ชมนะฮะมันมีถิ่นกำเนิดมาจากประเทศแคเมรูนก็พบเป็นผู้ป่วยรายแรกเลยในฝรั่งเศสและไวรัสตัวนี้เนี่ยนะครับนะมันมีการกลายพันธุ์ถึง สี่สิบหก ตำแหน่งด้วยกันและก็มีส่วนที่ขาดหายไปของเบสเนี่ย สามสิบเจ็ด ตำแหน่งส่งผลให้มีกรดอะมิโนเปลี่ยนไปจากเดิมเนี่ย สามสิบ ตำแหน่งแล้วก็หายไป สิบสอง ตำแหน่งถ้าพิจารณาเฉพาะกรดอะมิโนเนี่ยนะครับบนโปรตีนหนามสไปค์เนี่ยพบว่ามี สิบสี่ ตำแหน่งเนี่ยที่เปลี่ยนไปแล้วก็เก้าตำแหน่งที่หายไปท่านผู้ชมนะฮะแต่อย่างไรก็ตามท่านผู้ชมฟังข่าวนี้แล้วอย่าเพิ่งตกใจกันไปฟังให้จบก่อนเขาบอกว่าอาจจะเป็นข่าวดีก็ได้มันอาจจะเป็นข่าวดีที่ว่าไวรัสสายพันธุ์นี้เนี่ยนะมีแนวโน้มว่าจะถูกกลืนด้วยโอมิครอนไปแล้วเพราะข้อมูลในฝรั่งเศสเนี่ยพบว่าเจ้าสายพันธุ์นี้เนี่ยนะฮะมันเกิดและพบเจอเนี่ยมาประมาณสักสองเดือนแล้วตอนนี้เนี่ยนะฮะก็ไม่มีอะไรที่มันจะแรงแซงโอมิครอนได้ละท่านผู้ชมนะฮะในประเทศไทยก็ติดเชื้อแบบก้าวกระโดดเช่นกันก็อัปเดตไปเรื่อยๆสำหรับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ท่านผู้ชมนะฮะก็ขอให้ปีนี้ละกันมันเป็นปีสุดท้ายขอให้มันเบาลงเบาลงเบาลงไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับสู้ๆนะครับท่านผู้ชมขอบคุณครับ